ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาเช็คพลังงานของไพ่ป๊อกกันนะคะ ความโชคดีของคุณในวันนี้หลังจากเห็นคลิปนี้คือเรื่องอะไรตั้งจิตอธิษฐานให้ดีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบนะคะ ใครผ่านมาเห็นนี่คือพลังงานที่ไพ่อยากส่งผลถึงคุณนะคะ มาดูกันค่ะสำหรับไพ่ใบแรกว้าวขึ้นไพ่สี่โพธิ์ดำนะคะ ก็ความโชคดีของคุณในวันนี้ปัญหาเรื่องคำพูดหรือตกลงเจรจาอยากแก้ไขปัญหาเรื่องอะไรนะคะ จะผ่านไปได้ในวันนี้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องคำพูดการตกลงเจรจารอคอยอะไรอยู่สำเร็จนะคะสี่โพธิ์ดำนะคะ ตอนนี้มาดูใบที่สองว้าวขึ้นไพ่ความสำเร็จโพธิ์ดำอีกแล้วนะคะ เขาบอกว่าความสำเร็จโพธิ์ดำขึ้นมากับเลขสี่เนี่ยพี่หมอบอกแบบนี้ก่อนเลยว่า อาจจะเป็นพลังงานเกี่ยวกับเรื่องการบนบานศาลกล่าว หรือการขอพรอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้อาจจะมีข่าวดีคุณอาจจะได้รับข่าวดีและสำเร็จนะคะอ่ะมาดูใบที่สามค่ะปุ๊บว้าววันนี้ได้เงินนะ ทุกคนวันนี้ทุกคนได้เงินนะไพ่สิบดอกจิกแปลว่าได้เงินนะคะ ความสำเร็จคำพูดบนบานศาลกล่าวขอพรอะไรวันนี้สำเร็จได้เงินค่ะ ก็สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ให้พลังงานนี้ส่งผลถึงทุกท่าน แล้วก็ให้วันนี้มีแต่ความโชคดีนะคะ ก็ คลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามนะคะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะ